วันนี้มีเมนูมาแนะนำครับ มื้อนี้จะเฮ็ดลาบเทากินครับ ลาบเทา นี่เครื่องอ่ะ บักถั่ว ชีฝรั่ง ข่าอ่อน ผักแพรว บักพริกสด บักเขือ แล้วก็บักแข้ง
หอย
มีหัวหอย ปลาทู นี่ครับเทาลวกน้ำร้อนแล้ว นี่ครับลวกน้ำร้อนแล้ว เคยกินบ่ครับ ลาบเทา ลาบเทา เทาก็คือสาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดน้ำนิ่งนี่แหละครับ มันต้องอยู่น้ำสะอาดเด้อ น้ำบ่สะอาดนี่บ่ได้กินบ่เกิดได้นะครับ เทานี่ มันนั่นเลยสิอยู่ไสก็มีเด้ นี่ไปป่นปลาทูนี่ครับ หัวหอย กำลังเตรียมเครื่องอยู่ ที่ฝรั่งข่าอ่อน บักถั่ว บักแข้ง บักเขือ เปาะ ผักแพรว แล้วก็หั่นพริกสดใส่ หัวหอย นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเบิ่งตอนแล้วๆ เครื่องเคียงอ่ะ ปานว่าห่อเมี่ยง ตะไคร้ก็มี ข่าอ่อน ผักแพรว โอ้ย หอมผักแพรว ผักแพรวนี่กลิ่นแรงกว่าหมู่นี่เนี่ย เดี๋ยวลองเบิ่งกัน หัวหอย
ไปหั่นให้
หอยเชอรี่ แต่ว่ามันสีทองครับ หอยเชอรี่ดั้งเดิม เดี๋ยวหอยเชอรี่กำลังเลี้ยงอยู่ มันบ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้หลาย บ่ทันอยากเอามาเฮ็ดกิน ให้มัน
ตัวใหญ่สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ให้มัน ให้มันขยายพันธุ์ก่อน ให้มันหลายๆก่อน
เฮ็ดหอยย่างนะ เฮ็ดหอย
ใช้เวลาอยู่ มันค่อยๆใหญ่ไป มันบ่ใหญ่เร็ว บ่ได้เอาจริง มันเอาจริงเอาจังบ่ได้ มันคิดว่าสิ